สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พบกับทีมงานไว้ส้นไว้ไว้ กำลังมัน มาชุมทุ่งครับมื้อนี้มาสามเขา สิเขาบ้านครับบัดนี้ก็เลยมาเมืองหน้าอีกให้หนึ่งโอ้ผีปลาสวบแล้วก็จะได้ใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้องครับ ก็จะได้ใส่เบ็ดแล้วน้องต้นก็ตี เอาเบ็ดให้เพิ่นอันหนึง ผมว่างมือแล้วผมจีเศร้า ตีเบ็ดปลอมแล้วผมไม่เคยได้ยักตัว ผมใส่แต่เบ็ดขั้นอย่างเดียว เสี้ยนเบ็ดหมูครับ อาจลายพรางนี่มีปลาลูกคอกพร้อมด้วยนี่ครับพี่น้อง เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังไดเอ้ย ระวังเด้อน้องเพียง ระวังไอ้เงียบ ถือกันเด้อ ตากเร็วๆกันนะต้น เออ
ลิโพ
เฮ้ยประมาณนี้เนี่ย อย่าไปกันสุดปานนั้น เพลงเพลงเพลง
อุ้ยเกือบ
นี่กำลังใจครับ คอยซ้ำเติมครับคนนี้ <laughs> อันบ่ได้อ่ะ ให้โอกาสอีกสิบเทีย หนึ่งน้องเพลงนับ อันบ่ได้เปลี่ยนคน ผู้ละสิบเทีย
แล้ว
<laughs> ปลาลูกคอก ตีไปมันสิวนไปเองดอกนะเออ
สอง สองแล้ว สาม หกท่านในลงน้ำนี่ถึงนะ
เขาหนาดีครับเด้อครับพี่น้องเอ่อ ทางพี่บ้านเขานาเลยหน้าให้ไอ้ ฝั่งนี้ก็สิประมาณ ยี่สิบกว่าไร่นี่แหละครับนี่ ไร่นี่ก็สิสิบกว่าครับพี่น้อง
สี่
ไร่เดียวนี่ไร่เดียวนี่เป็นสิประมาณสิบกว่าไร่ ว่าหน้าทงนี่มียี่สิบไร่ครับสองไร่ ใกล้สิได้ใส่เบ็ดแล้ว ปลาก็เริ่มลงให้หน้าแล้วน้ำก็ทั่วให้หน้าแล้วพี่น้อง ต้นก็ได้หลายรอบแล้ว สิเอาปลาให้เพิ่นเบิ่งได้เป็นได้บ่เนาะพันหน่อยนี่เนาะ อาดฝนบ่อยู่ครับช่วงนี้ เป็นเจ็บตัวครับช่วงนี้ฤดูฝน ออกหาล่าบ่ได้เลยช่วงนี้งูก็บ่ได้ล่าปลาก็บ่ได้ล่าไปหาเป่ากบเดินๆไปเป่ากบครับ แต่มาแต่ละโตสองโตพอได้กิน
หาแล
นั่น้ก็ได้พัด
ว
กบน้ำเพิ่นล่ะครับนั่น ไปเป่ากบมา
งก
ทีมงานก็กำลังไปยิงนกอยู่ สิได้พัดนกมาแรง ไอ้พรกับปั่นกันแท้อยู่ กันแท้ขาดสูกถนน
มันบ่กินเลยอ่ะ
จักเทียแล้ว
เดี๋ยวเหลือตัวเดียว
เก่าแล้ว อีกสุดท้ายครับแต่สุดท้าย มือบ่มือบ่ถึงมันเลยบ่กิน อือหือคนน่ะสุดสาเลย เอาให้มันได้
ตัวไปก่อนน้องเพ่งกันเนาะ
แม่นเพียงหาเทียกับพ่อละ
อืม
เอา
ว่าหาก็หาเท่าไหร่
ให้น้องเพียงอีกหาเทียครับปลาลูกคอกฟุ้งนี่ จบน้องเพียงตีเป็นบ่ล่ะ เอาเรียกมองเลยเรียกมองเลย โดนมานั่งมาที่นี่ สวัสดีพี่น้องเพื่อนนี่ นี่ประมาณแล้ว นับเว้ยหนึ่ง นับแล้วหนึ่งแล้วนี่ เปิดไปแล้วนาลอกอ่ะ เปิดนาลอกก่อน เออแล้วก็มือจับเสียกไว้ <laughs> สอง
เอาแมงออกได้มือเปล่า โอ้แม่งขอตา
พอ เปิดนาลอกปึ๊บเปิดเออแล้วก็ปล่อยนิ้วไปที่นี่ ปึ๊บเปิดนะ สุดแจมับ สามเทียเลยดิ ไอเออให้ให้ให้เอาให้เทียนี้เทียที่สองเอา
ให้หกเทีย
ให้โอกาส เออปล่อยลงไปเล็กน้อยปล่อยมันตกลงไปเล็กน้อยอย่ามันสุดปะนั่น ปล่อยลงไปจัก ฟุตหนึ่งนี่สมัยมาทัดหนึ่งนี่ เอามาที่นี่เอาเด็กรถสันอันว่ามันสิเด็กออก ฟืบ ตกใส่ ปลาลูกคอกว่ามันไปทางไหนแล้วบ่มันออกนอกสาแล้วบ่เด็กมันคักกว่านี่ เป็นจังไดกับความรู้สึก บ้างหั่น
เสียใจ
เสียใจ เสียบุรีรัมย์นี่ชอบสิซอยบ่อยสำนะเสาร์อาทิตย์นี่ใส่สุกมือเลยนะเสียตัวเนี่ยแฟนบุรีรัมย์ตัวนี้มัน
ใส่ละใส่ใส่ใส่
กับน้องต้นครับพามาชมทุ่งแม่นบ่เห็นหน้าบ่ก่อน้องต้น
บัว
บ้านเขาเป็นไป
เปลี่ยน
เป็นแล้วแต่เพิ่นบ่ให้บ้าน
อืม
มีความรักไปก่อน
บัว
บ่มีให้ก็ได้เลยความรักอะ
บัว
ตื่นเช้ามามาเล่นอย่างเดียว
แมน
การบ้านเฮ็ดไป
บัว
<laughs> มีแต่บ่เสียว่าซักไป
บัว
<laughs> เฮ็ดมื้อใดซั่น
มื้ออื่น
โอ้ยครับนี่ก็คนกำลังสิพอได้ละปหก
บ่หก
ปีนี้ปหกแล้วครับพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ไล่งูครับฝนตกน้ำท่วมไว้ไว้ไปหลายปีนี้ ต้นบ่ได้ออกไล่งูนำเลย มาซาครับไปอยู่เพชรบุรีก็พอ กับแม่ ปิดเทอมน้องเพียงครบไปน่ะ
ง่ายอีกเที่ยนึง
อึ๊บเฮ้ย สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้
สภาพเลย
ปีดีปีดีปีดีฝนดี ฝ่าหัวลงมาไว้ครับปีนี้ปวงคนกับบ่ทันได้หว่านอยู่เด้อครับพี่น้องเขาก็เลย บางคนกับบ่ทันได้หว่านนี่มื้อนี้หว่านพอดีว่าหว่านตั้งหัวปี หว่านแต่หลังสงกรานต์มาครับ ช่วงวินบุญบั้งไฟอะหว่านไว้เลยนี่พอดีเลยนี่ก็สิได้ใส่เบ็ดแล้วนะ ตกอยู่นี่ก็น่าจะของล่ะครับบ่กล้าไปตกหน้าผู้อื่นดอก มื้อนั้นสาปลานี่ผ่านพ้นกับแท่งปลาไหลใหญ่ได้อยู่นี่นะครับได้ไปผัดไปต้มอยู่ ไปเก็บอุปกรณ์เตรียมรวม
พ่อ
มา เมื่อสิทธิ์สัญญาลูกผู้ชาย มือสะอาดทั้งสองพันมานั่งข้างๆกันนี่นะ สัมผัสนี่นี่ อ้าว นี่น้องเพลงครับน้องเพลงนี่ น้องเพลงน้องเพลงลูกอีสาน มีความรักไหม มาท่านมี
อืมยิ้มนี่มี เจ้าก็ยิ้มด้วย
นี่ นี่เป็นเพลงก็ปอได้แล้ว
ปสี่
น้องเพลงปอซีไม่ได้ไปสอนหวกบ่ก่อนวังเสาร์ ไม่ได้ไปสอนหวก ผู้เฒ่ามันไปสอนหวกวังเมื่อวังเสาร์นี่
ติ ข้าด่าอยู่ดิ
แต่หลายบ่
ไม่รู้
บ่รู้ นี่เพิ่นก็ กำลังหัดศึกษาลงทงลงถามักงุ้มหอยครับได้เล่นน้ำ
เอาปะ
<laughs> บ่ดอกน้ำส่วนนี้มันหลายลงเล่นบ่ได้ดอก สิได้กลับบ้านอำลาพาจากพี่น้องเข้าบ้านแล้วครับบัดทีนี้ ไปเฮา สวัสดีพี่น้อง
ลิเวอร์ไม่เคยลง่
ครับ นี ไปแล้วครับสวัสดีครับ ขึ้นประจำที่นั่ง
เอาว่าบังไฟอะหางอะ ว่า
<laughs> พี่หัวหางบังไฟลากหางบังไฟตกรถเลย
หางเสือ
บังไฟปัดหาง
บังไฟมันบ่ยอมไปนะ แม่ผีดึงตัวติ อาจจะแม่น
เดี๋ยวรถเป็นต้องต้นถือบังไฟครับบังไฟมืน เป็นสิลากบังไฟเมียบ้านนำ <laughs> หางบังไฟดึงตกรถเลย <laughs> เกียร์กีดินแล้วอ้อมเลย
ซ้ำจักหน่อยเกิดไหม ซ้ำจักหน่อยเล่น
ไปแล้วครับไปสวัสดีครับ